ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
คือเป็นภาพที่ประชาชนเห็นแล้วเขาเสื่อมศรัทธา
อืม
คือคือคือบางคนเขาอาจจะคิดว่าการการได้ต่อรองให้ตัวเองได้กินข้าวนะครับ หลังจากไม่ได้รัฐมนตรีก็คือได้กินข้าวก็ดีที่สุดแล้วในชีวิตเขาบางคนอาจจะคิดว่าการได้เอาคนซึ่งตัวเองไม่ชวนให้กินข้าวมากินข้าวด้วยเนี่ยเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งต่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตทางการเมืองแต่ผมว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้สึกว่าการได้ต่อรองจนได้กินข้าวนะครับกับการที่บางคนรู้สึกว่าเอาคนมากินข้าวเพื่อให้ตัวเองได้ต่ออายุเก้าอี้เนี่ยสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองกลุ่มคิดเหมือนกันคือเขาไม่รู้สึกว่าประเทศนี้มีสิ่งที่เรียกว่าประชาชนอยู่อะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่านั่งข้างๆเนี่ยนะครับ เอ่อมีการนั่งข้างๆคุณชัชวาลคงอุดม
คุณชัดใช่ไหม
ปลื้มเลยนะฮะเนี่ย
นั่งฝั่งขวา
อ่า แล้วก็มีคุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคนั่งฝั่งซ้าย
อืม ครับ
อ่าฮะ
นะฮะส่วนพลเอกประวิตรคือเขาจะแยกเลยนะพลเอกประวิตรนั่งจุดหนึ่งพลเอกประยุทธ์นั่งจุดหนึ่งไม่ให้ไม่ให้ชิดกัน
ครับ
ครับ
พลเอกประวิตรเนี่ยจะนั่งข้างๆกับคุณเทวัญลิปตพัลลภ
อ
แล้วก็อีกืท่านหนึ่งเนี่ยคือคุณมนูญศิวาภิรมย์รัตน์นะครับจากพรรคเศรษฐกิจใหม่
ม ครับ
ส่วนพลเอกอนุพงศ์เมื่อสักครู่นี้พลเอกอนุพงศ์เนี่ยนะฮะจะมีการนั่งนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับเป็นคุณหมอระวีมาชมาดลส่วนด้านขวามือเป็นคุณมนูญศิวาภิรมย์
ครับ
ขออภัยส่วนด้านขวามือเป็นคุณคทาเทพเตชะเดชเรืองกุลจากหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทย
ครับ
คือเรื่องการจัดที่นั่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่มีการระบุชื่อไว้
เขาวางผังไว้เลย
อืม
ครับ
ฮะแล้วก็กำหนดเลยเดี๋ยวจะคุยน้ำน้ำหนักเอ๊ะใครให้ความสำคัญใครมากกว่ายังไง
อืม
ก็ตามนี้
อืม
เหมือนนี่นี่นี่นะใครสนิท
ครับ
ตามจำนวนเสียง
ท่านใดก็นั่ง อืม
โดยรวมแล้วคือตามจำนวนเสียงแล้วก็ตามจำนวนแกน แกนหลักในรัฐบาลใช่ไหม
อืมอืม
ครับ
บิ๊กป้อมก็ประกบด้วย ใครได้เสียงเท่าไหร่ยังไงก็ประกบกันไป
ครับ ครับ
แสดงว่าเขาวางเขาวางดีไซน์ strategy ของเขาในการนั่งเนี่ยก็ผมว่าก็ก็มีนัยสำคัญนะ
ครับ
ที่ผ่านมาพรรคเล็กบอกไม่เคยได้ใกล้ชิดเลยกับตัวนายกหรือว่าตัวของแกนนำต่างๆสามปอแต่ครั้งนี้เนี่ยได้ใกล้ชิดและพูดคุยกันอย่างเป็นมิตรเนี่ยนะฮะตามข่าวที่รับมาเขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างชื่นมื่น
ครับ ครับ ครับ
มีการเปิดโอกาสให้พรรคเล็กได้สะท้อนปัญหารวมถึงการระบายความอัดอั้นนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยพรรคเล็กก็บอกว่าอยากหาคนมารับผิดชอบแทนร้อยเอกธรรมนัสในตำแหน่งรัฐมนตรีสักคนหนึ่ง
อยากได้คนดูแล
อ่า
ขาดความอบอุ่น
เหงา
คนบางประเภทต้องมีคนคอยดูแล
ครับครับก็
เข้าเข้าสภาทั้งที่ประชาชนเลือกประมาณคนละสองหมื่นส่วนอื่นต้องชนะห้าหมื่นแค่นี้ยังไม่กำไรชีวิตต้องมีคนคอยดูแลหลังจากเข้าสภา
ครับ ใช่ใช่อันนั้นส่วนหนึ่ง
คือ คือถ้าเข้าสภาแล้วต้องมีคนดูแลอย่าเป็นสสเลยพูดตรงๆนะ
คือคือแอร์มันเย็นโอเค
ต้องมีคนดูแล
โอเคอยากได้เส้นอ่ะโอเคแต่ว่าแต่ว่า ท่านก็ยังพูดด้วยนะกลุ่มพรรคเล็กก็บอกว่าอยากจะขอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยว่าอย่าเพิ่งรีบยุบสภานะครับนายกก็ตอบกลับว่าขอให้ทุกคนช่วยๆกันและนายกก็บอกว่าพรรคเล็กพรรคใหญ่เนี่ยนะครับเราศักดิ์ศรีเท่ากันหมดเพราะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะนี่ฮะย้อนกลับมาที่การเลือกตั้งของประชาชน
วันวันนั้นวันรอบแรกไม่ได้พูดแบบนี้
อืม
พอเขาทำท่าจะไม่อยู่รัฐบาลเปลี่ยนคำพูดเลย
เปลี่ยนคำพูด
แล้ว
คำพูดคนเรามันเปลี่ยนได้
พล พลเอกประยุทธ์นี้เข้ามาจากการเลือกตั้งมานะ
มามาจากการเลือกตั้งฮะ
ใครตั้งอะสว
ใครเลือก
สวสองร้อยห้าสิบสวที่ตัวเองตั้งเองเหมือนเลือกตัวเอง
ใครเลือกใช่
ครับเดี๋ยวเราลองไปไปฟังเสียงกันนะฮะนี่จะเป็นเสียงจากทางด้านของพรรคเล็กนะฮะที่ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้นะครับนำโดยคุณชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยตามด้วยคุณระวีมาชมาดลจากหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่และสุดท้ายคือคุณมนูญศิวาภิรมย์รัตน์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่นะฮะไปฟังเสียงกันนะ
อ่า ครับ ครับ
นายกได้ให้ความเชื่อมั่นกับพรรคเล็กยังไงล่ะคะ
ก็ท่านก็แบบว่าขอให้ช่วยทำให้กับประเทศชาตินะครับ ช่วยกันให้มัน เดินหน้าไปไปไปด้วยดีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรครับ
ครับผม
คือท่านมั่นใจว่าจะ มีการอยู่ร่วมกันตลอดรอดฝั่งจนครบวาระอย่างนี้เหรอคะ
แต่ผมก็ ผมผมผม ผมมองแล้ววันนี้ก็ผมเชื่อครับว่าเพราะทุกคนก็พอได้พูดคุยแล้วก็เข้าเข้าใจกันดีนะครับ รู้สึกว่าเด็กก็ สถานการณ์ก็ชื่นมื่นดีนะ
ครับผม ก็เป็นบรรบรรยากาศแบบ ใจถึงใจ
กันเอง กันเอง
กันเองมีอะไรก็คุยกัน นะฮะ
คุณหมอคะ
ก็กลุ่มกลุ่มพรรคเล็กที่อยากจะคุยกับท่านนายกก็ท่านนายกเปิดโอกาสให้คุยทุกคน นะครับ
คุณหมอคะแล้วกรณีที่พรรคเล็กมีความยังมีความไม่เข้าใจกันอาจจะพูดไม่ตรงกันตรงนี้มีนายกได้ขอให้มีความ สามัคคีอะไรกันไหมคะ
เอ่อท่านนายกไม่ได้พูดเลยครับท่านนายกเพียงแต่บอกว่าเมื่ออยู่ด้วยกัน ต้องเชื่อใจกันต้องร่วมมือกัน มีอะไรเสนอต้องการให้ประเทศดีขึ้นยังไงแก้ปัญหายังไงเสนอท่านตรงได้เลย นะครับ
เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีการน้อยใจวันนี้แต่ว่าคุยกันแล้วก็เคลียร์ใจแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้น้อยใจท่านนายกแล้วอย่างเงี้
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านท่านมนูญช่วยตอบปัญหานี้นะครับ
ย
ครับคือคือตอนนี้สถานการณ์นะครับประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะครับเราก็คิดว่าเอ่อนายกที่จะดูแลประเทศไทยได้เนี่ยก็คงต้องเป็นท่านพลเอกประยุทธ์นะครับเราก็คิดว่ามันมีความจำเป็นนะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับเอ่อสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันก็จะหยุดชะงักไปนะครับฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คนที่เหมาะสมที่สุดนะครับก็ยังเป็นท่านพลเอกประยุทธ์ครับ
ได้ ท อ่า ท่านนายกได้ถามถึงกลุ่มพรรคเล็กที่ไปทานข้าวกับร้อยเอกธรรมนัสไหมคะ
ไม่ได้พูดนะ
ไม่ได้ไม่ตรงนี้ไม่ได้มีการพูดถึงเลยครับครับ
คือกลุ่มพรรคเล็กที่ได้ไปทานข้าวกับผู้กองธรรมนัส ทุกคนที่ถูกเชิญนะฮะก็ได้มาทุกคนแล้วได้มีการเสนอความคิดเห็นทุกคน ครับผม
ครับวันนี้นายกก็เปิดโอกาสเต็มที่นะครับให้ให้ให้พรรคเล็กทุกคนเนี่ยได้ได้พูดนะครับได้เอ่อมีปัญหาอะไรนะครับเราก็เอ่อเปิดปัญหาเปิดเอ่อเคลียร์ใจกันนะครับก็คิดว่าทุกอย่างก็ ก็จบไม่มีอะไรนะครับก็เป็นไปด้วยดีครับ
ครับซึ่งรายงานเขาบอกว่าบิ๊กตู่นั้นรับปากรัฐมนตรีนะครับว่าจะส่งรัฐมนตรีมารับปากนะครับว่าจะส่งรัฐมนตรีมาช่วยดูแลพรรคเล็กให้เป็นเอกภาพคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันจะชัดเจนว่าจะสุดท้ายส่งรัฐมนตรีคนไหนมานะครับก็เป็นสิ่งที่ <laughs> พรรคเล็กเขาอยากได้นะฮะ
ครับอยากได้คนดูแล
แล้วก็ก่อนกลับบิ๊ก
ส่วนใหญ่อายุหกสิบหมดแล้วยังต้องมีคนดูแลกันเนี่ยผมไม่อันนี้ผมไม่เข้าใจอันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ล้อเลียนนะครับแต่ว่าผมก็งงว่าทำไม เขาต้องการให้คนดูแลเขาตลอดเวลาผมไม่เข้าใจดูแลอะไร
ก็มันก็มีหลายแบบไงหนึ่งก็คือว่าดูแลส่วนตัวอะไรก็ว่าไปเหงาเหงาอะไรก็ว่าไปนั่นก็เราก็ไม่ได้ก้าวก่ายไม่ได้ยุ่งอะไรด้วยแต่มันก็จะมีลักษณะของค่าใช้จ่ายเยอะ
ไม่เข้าใจ
อืม
ใช่ไหมก็ต้องมีคนดูแลนั่นก็ว่ากันแต่ว่ารัฐมนตรีมาดูแลเนี่ยหมายถึงในแง่ของการพยายามผลักดันนโยบายนี่มอง
อืม
มองแบบแง่ดีถูกต้องว่าเป็นสสแล้วจะต้องพยายามแก้ปัญหาชาวบ้านนะก็ผลักดันนโยบายของพรรคที่เสียงไม่ถึงหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งคนเนี่ย
บวก อืม
อืม
ที่จะได้สสเนี่ยฮะก็พยายามจะผลักดันนโยบายที่เคยสัญญาประชาชนไว้ให้รัฐมนตรีรับไปทำ
ครับ
อ
อะไรอย่างนี้
อืมือืมแต่
ม
แง่ของการดูแลมันก็เลยความหมายมันกว้างแบบนี้
แต่ แต่คำคำว่าผลักดันนโยบายเนี่ยพูดตรงๆผมก็ไม่รู้สึกว่าพรรคเล็กผลักดันนะยกเว้นพรรคของคุณหมอระวีนะ
ฮะไม่
แต่ถ้าพรรคเล็กอื่นเนี่ยผมไม่เคยรู้สึกว่าเขาพูดนโยบายอะไรที่สำคัญเลยนะอย่างหมอระวีแกยังชัดเจนว่าแกพูดเรื่องพลังงานแกก็พูดตั้งแต่ก่อนเข้าสภา
ใช่ใช่แต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่แกสร้างม็อบแล้ว
ใช่ไหมหลังจากเข้าสภาแกก็ผลักดัน
อืมอืม
อ่าแต่ว่าพรรคอื่นเนี่ยเขาผลักดันเรื่องอะไรผมไม่รู้จริง
ครับเอ่อโอเคก็
ก็ไอ้นี่ไง sport complex
ๆอ่า
เอ่อคอมเอ่อ
เรื่องบอล
อะไรอย่างนี้มันมีเรื่องครบวงจรอะไรพวก
นะมีเรื่องบอลผลักดันเรื่องบอล
ครับ
นี้มีมีมี
อ่า
จะมีเรื่องเรื่องเรื่องรักผืนป่าอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะมีนโยบายอยู่ผมจำไม่ได้แต่
แล้วก็ผลักดันเรื่องอะไรนะ อ่า
ใช่ใช่
อืม
ว่ามีอยู่
มีมีมีแต่ว่าเขาผลักดันมุ่งมั่นขนาดไหนเนี่ยไม่รู้
จะผลักดันได้แค่ไหน ครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าในงานวันนี้เนี่ยจะไม่มีพรรคเล็กมาก็คือหนึ่งคือร้อยเอกธรรมนัสจะไม่ได้มาร่วมแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือเอ่อท่าน
อืมอืม ครับ อืม
คุณสุชวีไหมฮะเอ้ยไม่ใช่คุณขอไป
ไม่ไม่คุณสุรทินสุรทินพิจารณ์คุณสุรทินเขาบอกว่าโอ๊ยมันประชาชนไม่มีจะกินไปกินข้าวอย่างนี้มันน่าเกลียดคนเขาด่ากัน
คุณคุณสุรทินอ่าคุณสุรทิน อ่าอ่ามีสองท่านนี้ที่ที่ปฏิเสธ
ครับแต่คุณธรรมนัสไม่ใช่พรรคเล็กไงแต่แต่ถูกมองว่าเป็นพรรคเล็ก
ติดภารกิจ ใช่จริงจริง
สิบแปดนี่มันก็ไม่เล็กนะ
ฮะ
จริงๆใหญ่เลยล่ะ
แต่ว่า
เออ
คือต้องโดยปกติแล้ว คือพรรคเล็กเหล่านี้เนี่ยเป็นพรรคที่อย่างที่เราบอกนะฮะไม่ถึงหนึ่ง
อืม อืม
อืม
เขาโอกาสที่จะชนะกลับมาเนี่ยยากในการเลือกตั้งแบบใหม่
อืม อืม
ใช่ไหมระบบมันเปลี่ยน
ครับ
นั้นการกลับมายากเพราะนั้นเขาโดยปกติแล้วจะไม่อยากยุบสภาหรอก
อืม อ่าใช่
เขาก็เลยเรียกร้องว่าอย่าเพิ่งยุบสภา
ใช่
อืม
อืมไม่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปกินกับร้อยเอกธรรมนัสมาอย่างการกินครั้งนั้นและการกินครั้งนี้เนี่ยคือ คือเอาตรงๆถ้าถ้าผม ผมผมก็ไม่รู้นะถ้าเรากินคนนึงแล้วเราไปดิวคนนึงแล้วไปกินอีกคนนึงมัน มันจะมันจะงงๆไหมแบบมันจะคุยกันยังไงอะแล้วจะไปคุยกับร้อยเอกธรรมนัสยังไงต่อ
คุณธรรมนัสก็รู้ว่าเขาจำเป็นต้องไปไหมเขารู้รู้กันหมดแหละ
อืม อืม
ก็เพื่อนกันทั้งนั้น เอ่อ มันไม่มีหรอกแบบโอ้ยรักใครเลือกใครแล้วแบบตรงไปตรงมาแบบนั้นในใน ในการเมืองแบบ
แบบนี้
ระบบปีหกสิบนี่มันออกแบบมาเพราะ
อืมจริง
แต่คุณ
นั้นมันก็เป็นแบบนี้แหละ
คุณสุรทินตัวอย่างเนี่ยฮะ
อืม
ไม่ไป
ก็ก็
หายาก
ก็หายากเดี๋ยวดูตอนยกมืออีก
โอเคโอเค
อ่า
แต่พวกพวกรัฐรัฐบาลก็จะบอกว่าสุรทินเพิ่มเป็นพวกธรรมนัสไงก็จะไม่ไป
อืมอ๋อโอเคนะครับ
ก็จะว่าไป
ครับแต่
คือแต่ผมว่าโดยภาพรวมคือมันเป็นการเมืองที่แย่แล้วมันเป็นการเมืองที่เราไม่ได้อยากเห็นการเมืองแบบนี้ใช่ไหมสสไม่ได้เป็นตัวแทนประชาชนเข้ามาเพราะกติกาปัดเศษเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วก็มัวแต่ต่อรองเก้าอี้ต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีไม่ได้ก็คือต่อรองขอเชิญผมกินข้าวสักครั้งหนึ่งคือทำไมมันต้องมีการเมืองแบบนี้ต่อรองรัฐมนตรีไม่ได้อะกูก็ยอมกูไม่เป็นรัฐมนตรีก็ช่วยกินข้าวกับกูสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
ถูก
นี่มันไม่ใช่การเมืองที่เราอยากเห็นเวลาเราพูดเรื่องปฏิรูปการเมืองนี่ครับ
ครับ ภาพ
มันมันเป็นการเมืองถดถอยมันเป็นการเมืองมันเป็นการเมืองสามัญนะการเมืองลักษณะนี้
ภาพมันมองยากว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไร
ไม่มีเลยไม่มีเลย
พยายามจะมองในมุมพี่ชูวัฒน์ที่พูดเมื่อสักครู่อยู่แต่ว่ามันก็ยาก
คือคือถ้าเอาเฉพาะเกมการเมืองนะพูดจริงนะฝ่ายค้านเล่นอะไรได้มากกว่านี้อีกแต่
อืม
ฝ่ายค้านไทยเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยสกปรกอ่ะพูดตามตรงนะถูกตาหน้าตอนเป็นรัฐบาลว่าสกปรกอ่ะแต่ข้อจริงเล่นเกมการเมืองที่ไม่ค่อยสกปรกสมมติ
อืม อืม อืม
เพื่อไทยเนี่ยนะเสนอเลยพรรคเล็กเนี่ยสามสิบคนใช่ไหม
อืม
อยู่ปาร์ตี้ลิสต์สามสิบลำดับแรก
อืม
ยกมือให้แน่นอน
อืม
อืม
ยกมือไม่ไว้วางใจประยุทธ์แน่นอน
อืม
อืมอืม
ถูกไหมแต่เขาไม่เล่นไง
อืมอืมอืม
อืมอืม
ล้มรัฐบาลเนี่ยเล่นแบบเกมการเมืองแบบหวังผลชนะนะง่ายแต่ว่า
อืม
ระยะยาวมันมันเหนื่อยอืม
มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนไง
อืม
ครับนะครับเอ่อจากเมื่อวานนี้นะครับทำให้คุณเทพไทยเสนพงศ์นะฮะออกมาบอกว่าสสยุคนี้เนี่ยไม่ต่างกับในอดีต
อืม ครับ
นะฮะผมเห็นบรรยากาศจัดอาหารเลี้ยงมื้อค่ำของพลเอกประยุทธ์กับสสกลุ่มพรรคเล็กสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าพลเอกประยุทธ์กลายเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วและทำให้ย้อนนึกถึงบรรยากาศการเมืองของจอมพลถนอมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
อืมอืม
ยุคปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญสมัยนั้นที่ระบุว่าสสไม่ต้องสังกัดพรรค
อืม
ไม่ต่างอะไรกับสมัยนี้ทำให้เกิดสภาพสสพรรคเล็กจำนวนมากมีอำนาจต่อรองทางการเมืองสูงทำให้ระดับนายกรัฐมนตรีต้องแคร์ความรู้สึกและเอาใจกลุ่มพรรคเล็ก
อืม
นะครับที่อาจจะมีเงื่อนไขต่อรองทำให้การเมืองไทยถอยหลังเข้าคลองไปอีกห้าสิบปี
อืม จริงจริง
แล้วคุณเทพไทยยังบอกว่าไม่น่าเชื่อพศนี้เราได้เห็นบรรยากาศแจกกล้วยกับสสหรือสสกินกล้วยไม่ต่างจากในอดีตนะครับฟังดูแล้วโอ้โหใช้คำแรงมากเลยบอกว่าดีกว่าสสโสเภณีขายตัวในอดีตซะอีก
อืม อืม
เอ่อคือบอกว่าเพียงแต่มีการเปลี่ยนถ้อยคำเป็นลิงกินกล้วยนะฮะให้ฟังดูดีกว่า ต้องยอมรับความจริงว่าการเมืองไทยยังก้าวไม่พ้นวงจรอุบาทเดิมๆที่มีการซื้อตัวสส
อืม อืม อืม
พวกสสก็นำเงินไปซื้อเสียงจากประชาชนเมื่อเข้าเป็นสสในสภาแล้วยังถูกพรรคการเมืองตกปลาในบ่ออีกซื้อตัวสสอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ่าจริง
คือวนไปวนมา
จริงยุคนี้น่าเกลียดจริงๆแล้วคือพูดจริงๆพอผมฟังคุณเทพไทยพูดเนี่ยผมว่าคนอย่างคุณเทพไทยเนี่ยควรจะได้อยู่ในสภามากกว่าคนบางคนที่ไปกินข้าวเมื่อวานนี้
อืม
อย่างน้อยคุณเทพไทยก็มีคนเลือกเขาไม่คุณไม่ชอบคุณเทพไทยเรื่องบทบาท
มาจากพื้นที่ของเขาเองอืม
ก็อีกเรื่องนึงแต่เขามีคนเลือกชัดเจนนะใช่ไหม
อืมอืม
แต่คนที่ได้ไปอยู่เมื่อวานนี้ไม่มีใครที่ประชาชนเลือกโดยตรงสักคนเลยนะ ไม่มีเลยนะถ้าไม่นับอนุทินไม่นับจุรินทร์ไม่นับวราวุธเนี่ยไม่มีเลยนะที่เหลือมาด้วยกติกาซึ่งตัวเองเขียนเองให้ตัวเองพวกตัวเองได้เปรียบเองทั้งนั้นเลย
อืม อืม นะครับนี่ก็เป็นภาพที่เราเราอาจจะได้เห็นกันอีกภาพลักษณะนี้คงไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
คือเป็นภาพที่ประชาชนเห็นแล้วเขาเสื่อมศรัทธา
อืม
คือคือคือบางคนเขาอาจจะคิดว่าการการได้ต่อรองให้ตัวเองได้กินข้าวนะครับ หลังจากไม่ได้รัฐมนตรีก็คือได้กินข้าวก็ดีที่สุดแล้วในชีวิตเขาบางคนอาจจะคิดว่าการได้เอาคนซึ่งตัวเองไม่ชวนให้กินข้าวมากินข้าวด้วยเนี่ยเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งต่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตทางการเมืองแต่ผมว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้สึกว่าการได้ต่อรองจนได้กินข้าวนะครับกับการที่บางคนรู้สึกว่าเอาคนมากินข้าวเพื่อให้ตัวเองได้ต่ออายุเก้าอี้เนี่ยสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองกลุ่มคิดเหมือนกันคือเขาไม่รู้สึกว่าประเทศนี้มีสิ่งที่เรียกว่าประชาชนอยู่อะ
อืมอืม อืมอืม
เขาไม่คิดว่าสิ่งประเทศนี้มีสิ่งที่ว่าศรัทธาของประชาชนอยู่อะ
อืม
แล้วเขาคิดว่าการการเป็นผู้นำการได้เข้าไปในสภาจากกติกาเนี่ย คือเรื่องที่จะทำให้คนยอมรับ ซึ่งมันไม่ใช่ไงความยอมรับของประชาชนเนี่ยมันมามันมาจากหัวใจไง
ครับ
แล้วหัวใจมันมาจากการที่คุณทำงานให้ประชาชนหรือเปล่าคุณให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่าทำมาหากินง่ายหรือเปล่าคุณภาพชีวิตเขาดีหรือเปล่าเวลาประชาชนลำบากเขารู้สึกว่าคุณอยู่ข้างเขาหรือเปล่า แล้วผมว่าประชาชนดูครับคนที่กินข้าวเมื่อวานนี้มีกี่คนที่เวลาเราลำบาก แล้วเรารู้สึกเขาอยู่ข้างเรา
อืม
เจ็ดปีนี้ ในคนที่กินข้าวทั้งหมดเนี่ยมีกี่คนที่รู้ว่าเมื่อเราลำบากหรือเมื่อเรามีความทุกข์เขาอยู่ข้างเราหรืออีกทางหนึ่งคือ ทุกครั้งที่เรามีปัญหาเนี่ยมองไปที่โต๊ะกินข้าวทั้งหมดเนี่ย รู้สึกไหมว่าในโต๊ะกินข้าวเนี่ยมีกี่คนที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นในชีวิตเราในรอบเจ็ดปี
ครับครับนะฮะมุก
แต่ก็ผมก็ไอ้นี่หน่อยคือ มันไม่ใช่ประเด็นของเอ่อที่เราคุยกันเนี่ยนะแต่ว่าคำอธิบายของเทพไทยมีปัญหา คำอธิบายแบบนี้เนี่ยมันไปมันมันพูดง่ายๆมันไปกด ด้อยค่าสส ที่ เป็นพรรคเล็ก กรณีที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจริงๆโอเคคุณไม่ถึงหนึ่งเนี่ยเราเราพูดไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ากรณีที่เป็นสสจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ที่ได้หนึ่งเสียงสองเสียงเนี่ยคุณไปแล้วเขาไปเข้าร่วมกับรัฐบาลหรือว่าอยู่ในเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยคุณก็ไปด้อยค่าเขาไม่ได้ไงแล้วก็คำอธิบายแบบโสภณงโสเภณีมันเป็นคำอธิบายที่
อืม อืม
แย่
อืมอืม
อืมอืมอืม
อืมมันมันมันแรงนะครับ
เออแล้วมันทำให้พรรคเล็กดูแย่ไปหมดอย่างอย่างพรรคพลังปวงชนไทยเนี่ยเขาก็มาด้วยเสียงของเขาเองนะคุณนิคมบุญวิเศษเวลาคนด่าพรรคผมเข้าใจแกเวลาคนด่าพรรคเล็กแกคงเซ็งกูก็พรรคเล็กหนึ่งคนแต่กูเนี่ยประชาประชาชนเลือกกูจริง
ใช่แต่กูได้จริงๆไง
อืมอืม
เออ
คือคือเสียงเขาอะถึง
คืออาจจะต้องแยกระหว่างคำว่าพรรคเล็กกับพรรคปัดเศษใช่ไหมทีนี้คนก็ไม่อยากใช้คำว่าพรรคปัดเศษเพราะว่าใช้แล้วมันดูด้อยค่า
อ่า อ่า ครับ
ก็เลยใช้คำว่าพรรคเล็กกันแต่พอไปใช้คำว่าพรรคเล็กมันก็พรรคคุณนิคมพลังปวงชนไทยอย่างเงี้ยก็ซวยไปด้วย
คนที่อยู่พรรคเล็กจริงๆเขาก็โดนไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่าพรรคปัดเศษ
เออใช้คำว่าพรรคปัดเศษจบ